สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้เฮาก็สิมารีวิวเนาะค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้ใกล้ๆ มาซื้อเด้อค่ะเด้อ อันนี้หมากสมอเนาะค่ะเนาะ หมากสมอ แพ็คละปอนด์ 99 นะคะ เฮาก็มีผักสะเดานำเนาะค่ะเนาะ สะเดา สะเดาแพ็คละ 2 ปอนด์ 59 นะคะ มีพริกด้วย แพ็คละปอนด์ 99 อันนี้พริกคล้ายๆ พริกลาว ตำส้มตำอร่อย มีถั่วฝักยาวด้วยนะคะ ถั่วฝักยาว 3 ปอนด์ 95 เนาะ มีชะพลู มีมะกอกนะคะ มะกอก มะกอกเซ็ตตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ผักบุ้งนะคะ อันนี้ทีเด็ดจ้า ทุเรียน ทุเรียนแพ็คละ 21 ปอนด์ 500 กรัม ของยี่ห้อฮันนี่มูน โอ้ย อันมาเฮ็ดงานสิอดใจได้บ่น้อ <laughs> อันนี้นะคะ นี่มีดอกแค ถั่วพูนะคะ มีมะม่วงแรดด้วยค่ะ มีมะเขือพวงนะคะ นี่เห็นไหม เรายังรีวิวไม่เสร็จนะคะ มีมะละกอนะคะ แล้วก็มี นี่ ให้ดู ใบเตยนะคะ มีข่า มีตะไคร้เนาะ มีตะไคร้แล้วก็มี เขาเรียกอะไรล่ะ <laughs> กระชายนะคะ ผักเราก็จะมีนะคะ ผักชีนะ อันนี้ผักชีฝรั่ง บ้านข่อยเขาเอิ้นอีหยังวะ ข่อยก็ลืม <laughs> ผักหอมเปรย์นะคะนี่ รากผักชี มีชะอมนะคะ มันไม่ค่อยสวยแล้ว ก็มีเต้าหู้ มีใบมะกรูด กระเฉดน้ำ มีใบยะนางสดๆ นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหม มันเริ่มช้ำแล้วนะ เพราะว่ามันแล้วต่ออาทิตย์หนึ่งแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ทุเรียน ทุเรียนเดี๋ยวนะ มาดูทุเรียน